สัญญาณยิงเข้าไปเรียบร้อย
รอบชิงชนะเลิศหรือชิงเหรียญทอง รุ่น สิบสอง ปี สีส้มกับสีชมพู ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
ทำความเคารพ
แถวตรงทำความเคารพฝั่งนู้นกลับหลังหัน ทำความเคารพ เออตามใจนักกีฬาครับในแต่ละสีทำไมสี
จับตามองคู่ชิงชนะเลิศให้ดีนะคะป ห้าหก ระหว่างสีชมพูกับสีส้มนะคะครูพจน์รอมานานแล้วนะคะสำหรับคู่นี้ จับตาดูให้ดีอย่ากระพริบตา
เป็นการชิงเหรียญทองครับนักกีฬาสัมผัสมือ
อย่ากระพริบตาเขาบอก มันดุเดือด เลือกแดนเลือกฝั่งครับ
นักกีฬาเข้าที่เลยนะครับ สีชมพูจะบุกจาก ซ้ายนะครับยิงฝั่งตรงข้ามให้ลูกยี่สิบนะครับ อ่าสีส้มให้ลูกละสามสิบครับปล่อยให้สีชมพูยิงแล้วสีส้มได้ลูกละสามสิบ ตอนนี้บอล ลูกละสี่สิบแล้วครับตอนนี้ สีชมพูยิงไกลไปไม่มีใครครับไม่มีใคร มา
เอ้า เข้าแล้วเหรอ
ได้ สีชมพูได้สี่สิบบาทแล้วครับตอนนี้ สีชมพูได้สี่สิบแล้วนะครับ หนึ่งลูกลูกที่สองปัดออกไปครับ เงินนาทีจากแม่สีนะครับลูกละสี่สิบบาทครับตอนนี้เข้าข้าง โอ้โห
ได้ไหมอะไร
ใบเหลืองครับใบเหลืองสีส้มผู้เล่นสีส้มได้หนึ่งใบเหลือง สอง อ่าใช่ใช่ ยิงโด่งมากลางครับ จะพูดหลุดมาหนึ่งหลุดมาสองหลุดมาสาม ไปแล้วครับสีส้มไปแล้วสีส้มโอ้โหสีส้มยิงก็เร็วอ่ะโอ้สกัดออกมาครับยิมพูยิมพูหลุดออกมา โอ้หลุดหลุดหลุด สีส้มสกัดได้ครับสีส้มหลุดออกมา ส่งมาจับยิง ไม่เข้าครับโอ้โหยังได้อยู่ครับชมพูยังได้อยู่โดนสีส้มสกัด สีส้มส่งมา
อ้าวเข้าเฉยเข้าเฉย
อ้า ว บังกันเอง
เข้าเฉยเข้าเฉยอ่ะ
บังกันเองชมพู สอง
อ้าว เข้าไหม
โอ้ย สกัดออกมาโดนเสาครับโดนเสาใจหายใจคว่ำใจคว่ำใจหายสีส้มได้หลุดออกมาสีส้ม ไม่ยังทันอยู่ไม่ทันครับไม่ทันสีส้มได้ครับ ไม่ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้สีชมพูสกอร์นำอยู่นะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ ชมพูหลุดครับ เป่าหลุดอ้าวโดนสกัด ไม่ สีส้มสกัด ชมพู คนแรกเลยสีชมพูนะครับ ยิ่งโอ้โห ครับ ยังยังทันอยู่ครับ ชมพูสกัดออกหลังไปครับ เอายังเงาคืนมาได้ สีส้มเลี้ยงหลุดออกมาโดนสกัดนะครับโดนสีชมพูเข้าไปลุมสองสามไม่ผ่านโดนสีส้มสกัด
อ้าวเข้ามาเข้ามา
ไม่ได้ อ่าสีส้มได้ครับ โอ้ยโอ้ยได้ไม่ได้โอ้ ยิงไม่ทันครับ ไป ชมพูสกัดออกหลัง สีส้มส่งบอลขึ้นหลังครับ ครับส่งยาวมา สีส้มเอาบอลลงได้ครับสีส้มยิงข้ามคานครับข้ามพอยิงได้หลายลูกเหลือเกินแต่ไม่ได้คะแนน อ้าว หลุดออกมา โอ้ ตัวเล็กไล่ขึ้นมาเองส่งมาครับส่งมาให้เบอร์หกสิบหกเบอร์หกสิบไปผู้สาประตูโอ้ผู้สาประตูออกมาไม่ได้ครับกิ้งบอลส่งมาเอาไม่มีใครลูกนี้ ประตูสีส้มขว้างบอลไกลออกมาครับ สีครับสีชมพูเตะโดนใครก็เข้าประตูครับ ไข่สีชมพูจะแตกหรือไม่ครับอยู่ที่สีส้มตรงนี้นี่เองครับ ไม่มาหลุดสองหลุดสามหลุดสี่ สีชมพูได้บอลครับสีชมพูส่งออกข้างไปได้ได้แล้วได้แล้วไม่ได้ครับสีชมพูสกัดออกหรือไม่หรือจะเป็นไข่เหนียวเหนียว นะครับ ชมพูส่งบอลมาครับส้มสกัดไม่ได้ ชมพูส่งบอลมา ทิ้งบอลมาครับ ส่งขึ้นหลังไป ส่งขึ้นหลังไปครับ สีส้มสกัดไม่ได้ครับ สีส้มลากเข้าไปโอ้ ไม่มีใครเป้า สีชมพูลากขึ้นมาครับ ผู้สาประตูสีชมพูสกัด สีโอ้โห ครับสีชมพูคุมไข่ไปแล้ว สีส้มจ้องจะทุบอย่างเดียว ผิดสัญญาณยิงเข้าไปเรียบร้อย ชมพูครับ หนึ่งนาทีสุดสกัดออกมาได้ สีส้มสกัดออกมาได้ครับโอ้โหหลุดเดียวไปไม่ผ่าน
ก็ครูอ้อนะคะเสียลูกละสี่สิบบาทนะคะสามลูกก็สีชมพูสามลูก
อ่า นะครับ
รวมเป็น
สีชมพูวันนี้มากับดวงนะครับสามลูกของสีชมพูยิงไปมากมายครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรการกีฬาครับ
ทำท่าหน่อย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 อันนิยมศิลป์นะคะพี่นิยมศิลป์ก็มาเยี่ยมโรงเรียนนะคะวันกีฬาสีนะคะ มีอีกไหมคะ